สวัสดีครับวันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธาน องค์นี้จะเป็นอกกระบอกครับเนี่ยอกกระบอก ท่านชมก่อนฮะ เนี่ยเส้นซุ้มท่านน่ะเนี่ย จะโย แล้วหด ตัวน่ะแล้วก็จะโยมาทางนี้ฮะ ข้างในองค์พระเนี่ยฮะแล้วส่วนด้านซ้ายเนี่ยฮะ จะชิดขอบส่วนด้านขวาไอ้ด้านซ้ายของท่านเนี่ยฮะ จะมีเส้นเนี่ยฮะ เส้นเนี่ยตัด แต่พระองค์นี้จะตัดห่างนิดหนึ่งครับ ท่านชมฮะ พระพักเหมือนเป็นรูปไข่ เกศ เอียงและสะบัดไปทางซ้ายท่านเล็กน้อยครับ ซอกแขนด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ส่วนเข่าด้านนี้จะสูงกว่านี้ ครับ และอันนี้จะเห็นชัดเจนนะฐานชั้นบนสุดด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ครับ ครับอันนี้ก็จะมีรอยบ่อน้ำตารอยอะไรต่างๆแล้วก็จะมีฝ้าเต็มองค์ฝ้านี้ที่เขาบอกว่าเป็นแคนไซต์ ที่เกิดจากปูนเปลือกหอยนะครับนี่ครับ เอาดูด้านหลังก่อน นี่ด้านหลังฮะ เป็นเนื้อพระที่โอ้โหนี่จัดฮะจัดจ้านที่จะมีแคนไซต์เต็มเลยนะ อันนี้ฮะ เราเป็นไตไตเป็นจ้ำจ้ำเลยฮะเนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ย แห้งแกร่งฮะองค์นี้จะแห้งแกร่งฮะผิวกร่อน หนึกนุ่มนวลตาครับ เนี่ยฮะ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราดูขยายกันที่หน่อย นี่ครับภาพขยายพระองค์นี้ครับ เนี่ย ชมครับ เนี่ยเอาเดี๋ยวลง กล้องให้ดูเนื้อจัดๆเนี่ย นี่ครับ นี่พระพักตร์ท่านฮะให้ดูพระพักตร์ท่านฮะ เกศดูเกศฮะเกศชนจุ้มฮะ นี่ครับดูหน้าอกจะมีมวลสารฮะ ครับนี่ฮะ นี่มวลสารหดตัวยุบตัวเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นครับ นี่ฮะนี่แห้งครับแห้งแกร่งครับนี่ฮะ เนื้อเป็นไตๆเลยครับเปรียบมวลสารนี่ฮะนี่แห้งแกร่งเลยครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ ยุบตัวครับเนี่ยฮะ แล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาครับ เนี่ยซุ้มฮะ เส้นซุ้มท่านก็จะหดตัว ยุบตัว ครับเนี่ยฮะ นี่คือมวลสารท่านฮะ เนื้อหาจัดมากครับองค์นี้เก่าครับเก่าเก็บไว้นานเลยครับ เนี่ยฮะ จะมีผิวจะมีด้านแคนไซต์ฮะนี่ฮะ ท่านดูฮะนี่ฮะ ดูเนื้อหาท่านครับ ออกมาเป็นไตๆเลยเห็นชัดเจนนะ นี่ครับมวลสารที่หดตัวยุบตัวครับ เนี่ย ครับ เนี่ยฮะนี่ฮะ ดูด้านหลังบ้างครับ นี่ฮะ เป็นไงครับเนื้อหาท่านจัดมากครับ มีมวลสารครบครับมีเม็ดแดงครับนี่นะครับเม็ดแดง เม็ดดำนะฮะ ผงพุทธคุณสีขาว และหินสีเทาที่มีอยู่ในองค์พระ และจะมีผงเกสรจากดอกไม้ต่างๆท่านดูฮะเนี่ยด้านหลังเนี่ย เนื้อหาท่านชัดเจนครับเนี่ยฮะนี่ด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลังครับ เนี่ยฮะเนื้อเป็นไตๆเป็นจ้ำๆเลยครับเนี่ยนะ พระองค์นี้ไม่ได้ใช้ฮะ ผมเก็บไปนานนะแล้วมันก็จะกร่อนไปโดยธรรมชาติครับ ดูด้านหน้าอีกหน่อยครับ นี่ครับ นี่ฮะ ครับนี่ด้านหน้าอีกหน่อยฮะนี่ฮะ ท่านดูครับเนื้อหาท่านจัดจ้านมากครับองค์นี้แห้งแกร่งดูครับบ่อน้ำตาครับผงเกสรฮะ ครับ โอเคครับนี่ฮะให้ดูภาพครับโอเคเนี่ย นี่ฮะ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับทุกท่าน